โอ้โหลูกค้านี่ยิ้มกว้างเลย
เหมือนได้เข้าไปเปลี่ยนชีวิตให้กับลูกค้าค่ะ
อบรมนานระดับหนึ่งครับมันไม่ใช่แค่ติดตั้งต่อสายน้ำแล้วจบก่อนติดตั้งนะครับก็ต้องตรวจเช็คว่าบริเวณนี้สามารถติดตั้งได้ไหมถ้าติดตั้งไม่ได้เราจะแก้ไขปัญหายังไงให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจได้มากที่สุดครับเครื่องมีปัญหาเราก็จะดูแลตลอดห้าปีโดยที่ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ
ทุก สอง เดือนนะคะ เราก็จะมีไปทำความสะอาด และทุก สี่ เดือนค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนไส้กรองให้กับลูกค้าค่ะ เราไปพร้อมกับอุปกรณ์ Coway Care Kit ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อค่ะ หลังจากวันนั้นลูกค้าไม่เจอปัญหาในเรื่องของน้ำมีกลิ่น แล้วก็น้ำกร่อยอีกเลย ภูมิใจมาก ทุกคำขอบคุณของลูกค้าทำให้เรามีแรงผลักดัน อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้มีบริการที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวโคเวกันนะครับ